ล่าสุดโรงละครในจินตนาการได้มีการอัปเดตเพิ่มเอฟเฟกต์วิ่งของตัวละครเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ มีทั้งหมด สอง ตัวละครด้วยกัน ตัวละครแรก Keqing หนึ่งในตัวละครที่หลายคนชื่นชอบ และอีกตัวละคร Zhongli เทพหิน support สายโล่ที่ยังไงก็ควรมีติด ไอ ดี ไว้ ทั้ง สอง ตัวละครนี้จะมีเอฟเฟกต์วิ่งยังไง และทำยังไงถึงจะแลกมาใช้งานได้ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง มาครับไปดูกันใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสวัสดิภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปพอเข้ามาที่โรงละครในจินตนาการแล้วให้เดินมาทางซ้ายนะครับ จะเจอกับทางสัญจรในจินตนาการ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เอาไว้แลกเอฟเฟกต์วิ่งของตัวละครนะครับ พอกดเข้าไปก็จะหน้าตาประมาณนี้ ปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ด ตัวละครด้วยกันที่เราได้แลกเอฟเฟกต์วิ่ง ซึ่งเงื่อนไขในการแลกเอฟเฟกต์วิ่งก็ไม่ยากเลยครับ อย่างแรกคือต้องมีเลเวล rank ผจญภัยมากกว่าหรือเท่ากับเลเวลสามสิบห้า และต้องผ่านด่านต่อสู้ในโรงละครในจินตนาการตั้งแต่ หก ฉากขึ้นไปนะครับ พอสรุปเสร็จแล้วก็จะปลดล็อกทางสัญจรในจินตนาการ ให้เราได้แลกเอฟเฟกต์วิ่งนั่นเอง แต่ส่วนที่สำคัญมากๆที่ควรจำให้ขึ้นใจคือ ตัวละครที่เราจะแลกได้นั้น ต้องมีเลเวล เก้าสิบ และมีความประทับใจถึงเลเวล แปด ขึ้นไป ถึงจะสามารถแลกเอฟเฟกต์วิ่งได้นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากแลกเอฟเฟกต์วิ่งของตัวละคร สิ่งที่ต้องเริ่มทำตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คืออัพเลเวลตัวละครถึงเลเวล เก้าสิบ แล้วก็ต้องเล่นตัวละครนั้นบ่อยๆนะครับพาไปฟาร์มใน dungeon ตีบอสอะไรก็ว่าไปเพื่อเก็บความประทับใจให้ครบ นอกจากนั้นในการปลดล็อกด่านของตัวละครที่เราจะแลกเอฟเฟกต์วิ่งเราต้องมีกุญแจสัญจรสองดอกด้วยนะครับซึ่งหาได้จากการที่เราผ่านเงื่อนไขของโรงละครในจินตนาการ อย่างในปัจจุบันนี้ก็จะมีให้เราผ่านด่านฉากที่ หก กับฉากที่ สิบ หากเราผ่านฉากเหล่านี้เราก็จะได้รับกุญแจสัญจรนั่นเองครับ และพอเราทำตามเงื่อนไขครบ ทีนี้ก็จะเป็นการท้าทายแล้ว ซึ่งในคลิปผมจะแนะนำเฉพาะเอฟเฟกต์วิ่งของ สอง ตัวละครที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ถ้าใครอยากดูของตัวละครที่เหลือไว้เป็นแนวทาง กดติดตามไว้ได้เลยครับ จะทำออกมาให้รับชมแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ มีทั้งหมด สอง ช่วงนะครับ เป้าหมายในช่วงที่ หนึ่ง นี่คือเปิดใช้งาน Electro Monument ทั้งหมดภายในเวลาอันสั้น ส่วนช่วงที่สองนะครับกำจัดศัตรูทั้งหมดภายในเวลาที่กำหนด แล้วก็มีกฎพิเศษนะครับ คือในการท้าทายช่วงที่สองเนี่ย ทุกครั้งที่ทำลายเป้า สาม อันจะได้ buff ต่อเนื่อง สามสิบ วิ ส่วน buff คือได้รับโบนัส damage ไฟฟ้าและความชำนาญของตัวละครเพิ่มขึ้น แล้วก็ในการท้าทายช่วงที่สองนี้นะครับจะมีพืชเถาวัลย์ที่ติดตามตัวละครปรากฏขึ้นเป็นระยะทำให้ศัตรูที่สัมผัสได้รับการติดสถานะธาตุไม้อ๋อเอามาเป็นแบบอารมณ์เหมือน combo อะไรอย่างนั้นนะครับไม้กับไฟฟ้าเนาะไปลุยกันดีกว่าครับ เอ๊ะว่าแต่นี่มันตัวของใครอะ <laughs> ของผมปะของผมดิ <laughs> เพลงนะทุกคน อู้อย่าลืมนะฮะ ปั้นตัวละครด้วยนะทุกคน มาแบบโล้นๆไม่ได้เด้อ โอเค พร้อมครับลุย มาครับ ท้าทายช่วงแรกคือเปิดให้ครบใช่ไหมโอ้ย
瞬く間に。はっ。
เฮ้ยก็ไม่ยากทุกคน ถ้าเริ่มจากข้างบนนะครับ เวลามันน่าจะพอดีนะ ถ้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อน แล้วก็มาตีสองอันนี้นะครับ แล้วพอลงมาตีอันนี้เสร็จเนี่ย ดูเหมือนว่า cooldown มันจะพอดีเป๊ะเลยดูดิ แล้วก็ตีต่อนะครับ ถ้าตอนที่เรากด skill แล้วมันโดนสองอันจะดีมากเลยทุกคน จังหวะสะบัดแบบนี้แล้วมันโดนสองอันได้จะดีมากนะครับ แล้วเก็บอีกอันหนึ่งก็คือจบแล้วนะครับ ช่วงที่หนึ่ง ต่อไปทุกคนช่วงที่สองนะ ผมว่าอันนี้น่าจะยากแน่เลย เพราะว่า damage ตัวละครตัวเดียวมันค่อนข้างยากนะครับ แต่ไม่เป็นไรทุกคนมาลุยกันฮะ มาครับสำหรับช่วงที่สองนะฮะ เมื่อกี้ผมลอง test มารอบนึงละ พอจะเข้าใจคร่าวๆนะครับว่าควรเล่นยังไงเนาะ โอเค พอเริ่มมานะครับ จะมีตรงนี้ทุกคน ต้อง skill โจมตีให้โดนนะครับ เราไปบินใส่ไม่ได้ทุกคน โอเคกำจัดนะฮะ cooldown เสร็จพอดี เล็งตรงกลางนะโอ๊ย <laughs> เล็งตรงกลางนะครับ เล็งตรงกลาง เอ้ยโถเอ้ย ไอ้นี่มาพอดี โอเค เถาวัลย์นะครับ มันจะชิ่งผ่านตัวเราทุกคน ให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะติดตามตัวนะครับ ให้เราเราวิ่งผ่านศัตรูนะครับ
瞬く間に。
อธิบายไปด้วยเล่นไปด้วยก็จะลำบากนิดนึงทุกคน โอเค สู้ให้หมดไปเลยฮะ หันมาตรงๆแบบนี้ฮะ เล็งตรงกลางนะ ขึ้นไป จะได้สามอันพอดี พอพืชเถามาแบบนี้นะครับ เห็นปะลากมาใส่ศัตรูนะครับ จริงๆมันเหมือนลอยตามมากกว่านะ
瞬く間に。
ให้ติดปลุกเร้านะครับเราทำ damage ได้แรงขึ้น โอเค ตายฮะ รอตรงกลางครับ โอเค เอาปั๊บมาก่อน มา ตีฮะ
やあ、陣営のごとく。
โอ๊ย
やっ、
เออสิบวิครับ
行け。え、逃がさない。瞬く間に。
ได้ไหม โอเคทันพอดีทุกคนได้มาแล้วนะครับสำหรับเอฟเฟกต์วิ่งของ Keqing ทุกคนไหนดูซิเอฟเฟกต์วิ่งผู้บงการสายฟ้านะครับพายุสายฟ้าในคืนวานทำให้กิ่งไม้สั่นไหวสายรุ้งบนฟ้าครามของเช้าวันใหม่สลายเมฆามืดครึ้มโอ้โหมีเขาเรียกว่าเป็นแบบกราวนิดๆนะผู้พเนจรแห่งแดนมนุษย์นะครับช่วงที่หนึ่งใช้เสาหินสั่นพ้องเพื่อทำลายกำแพงหินส่วนช่วงที่สองนะครับกำจัดศัตรูและกฎพิเศษในรอบนี้นะครับในการท้าทายช่วงที่สองทุกครั้งที่ทำลายผลึกหินสนับสนุนห้าอันจะได้รับ buff ต่อเนื่องสามสิบวิเมื่อตัวละครทำการโจมตีปกติจะปล่อยคลื่นกระแทกในตำแหน่งของตัวละครสร้าง damage กายภาพโดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุก สี่จุดห้า วินาทีแล้วก็ในช่วงที่สองนะครับศัตรูจะสร้าง damage แก่ตัวละครที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การป้องกันของโล่แสดงว่าเราต้องใช้โล่เรื่อยๆนะครับส่วนศัตรูที่ต้องเจอเนี่ยเป็นพวกเอเรไมกับ Rune Guard เหมือนเดิมนะฮะก็น่าจะไม่ยากไหม <laughs> ไม่แน่ใจทุกคนปะลุยกันฮะ โอเคเริ่มจากตรงนี้ใหม่ครับ สิบวิ เดี๋ยวรอสักห้าวิแล้วกันมา หก อ่า ห้า สี่ สาม โอเค รอสักสามวิสิ มา วิ่งมาครับ วิ่งมาเรื่อยๆเลย cooldown มันเสร็จพอดี วางอีกเสาหนึ่ง โอเค ต้องแบบนี้นะครับ สรุปคือให้เราวางเสาตรงนี้ต้นแรกทุกคน ต้นแรกคือตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอเวลาสักประมาณสามวิสุดท้ายทุกคน เห็น cooldown skill นะครับ เหลือสักประมาณเกือบเกือบสามวิเนี่ย ให้เรามากระโดดโจมตีตรงนี้นะครับ แล้วพอมันสั่นมาเรื่อยๆเนี่ย เหมือนมันจะชิ่งแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หยุดสักประมาณตรงนี้ครับ skill มันจะ cooldown พอดี ตามนี้ทุกคน มาไปต่อนะ โอ้ <laughs> ต้องตั้งเสา มาเดี๋ยวเวลาสู้เลยครับ อันนี้ยากนะ แล้วก็ในส่วนนี้แนะนำว่าให้บริหาร stamina ให้ดีทุกคน คือพลังกายหรือว่า stamina ในการวิ่งเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เพราะมันใช้ในการหลบแล้วก็ในการเคลื่อนที่ไปรอบๆนะฮะ โอเค พยายามบริหารดีๆครับ หลบจังหวะท่าที่มันแรงๆนะครับ โอเค ตีฮะ โจมตีตัวตัวกลางไว้ โอเค โล่เต็มกลางครับ ใครมี Zhongli ซีหนึ่งจะดีหน่อยทุกคน
もう、ひどいじゃん。
ลงไปมาก็ตีเขาทุกคน ลงมากลางโล่ อันติฮะ กระโดดทุบนะครับทุกคน กระโดดแล้วทุบลงมา โอ้โห มันขึ้นไปข้างบนไม่ได้ ระวังทุกคนโล่หมดนะระวัง โอเค ตายหมดครับ เดินมาซ้าย เดินมาซ้าย มา มาซ้ายครับผม อันติฮะ ถึงไหมเนี่ย ผมว่าถึงอยู่นะ โอ้ ไม่ถึงเหรอ หกวิ ห้าวิทุกคน ลบ โอเค ต้องถึงแหละ อืม สิบวิครับ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันโดดอยู่ทุกคน มันกลายเป็นหินกลางอากาศนะครับ นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะ แต่ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้เป็นจรแห่งแดนมนุษย์ ได้วิ่งของ Zhongli มาครับทุกคน ยนความงามของฤดูใบไม้ผลิในขุนเขา ภายในจรท่องไปไร้แบบแผน เหมาะกับ Zhongli มากๆทุกคน ได้มาเรียบร้อยนะครับ ตัดภาพมานะครับ ตอนนี้ตัวละครของเราจะยังไม่มีเอฟเฟกต์วิ่งนะทุกคน เราต้องไปใส่ให้พวกเขาก่อนนะฮะ ไปที่ตัวละครที่เราแลกเอฟเฟกต์วิ่งมานะครับ จากนั้นกดตรง skin ทุกคนเห็นไหม skin ตรงขวาล่างนะครับ พอเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่เอฟเฟกต์วิ่งทุกคนตรงนี้นะครับ กดสวมใส่ได้เลย หลังจากที่สวมใส่เสร็จแล้วนะครับ ตัวละครเวลาวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งแบบนี้ทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนผมว่าสวยมากเลยนะเอาจริงของ Zhongli ก็เหมือนกันนะครับกดไปที่ skin จากนั้นไปที่เอฟเฟกต์วิ่งกดสวมใส่ครับหลังจากนี้ Zhongli เราก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่ง <laughs> เฮ้ยทุกคนโคตรเท่ดูดิ เฮ้ยโอ้ยดูมีความพรีเมียมสวยมากขาด skin แน่บูจงขาด skin ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับกับวิธีการไปรับเอฟเฟกต์วิ่งของสองตัวละครที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นี้นะครับถ้าเกิดแนะนำตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆในช่องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
を手に景色を堪能しようとしたが。